ตอนที่ 4 ซัสซาเนียน เปลวไฟสุดท้ายแห่งเปอร์เซียโบราณ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ตอนสุดท้ายของซีรีส์เปอร์เซียโบราณ ในห้องลับประวัติศาสตร์ครับ เราเดินทางผ่านความยิ่งใหญ่ของอะคิเมนิด ความแกร่งกร้าวของพาเซียน และวันนี้เรามาถึงจักรวรรดิสุดท้าย ก่อนที่ศาสนาอิสลาม จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล พวกเขาคือซัสซาเนียน หรือ Sassanian Empire ผู้ประกาศตนเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงของไซรัสมหาราช และสร้างยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาของเปอร์เซียขึ้นมาใหม่ วันนี้เราจะไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยการแพทย์ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก เป็นพยานในเหตุการณ์ที่จักรพรรดิโรมันถูกจับเป็นเชลย และค้นพบความลับสุดช็อกเบื้องหลังพิธีศพของพวกเขา เรื่องที่น่าสนใจที่ไม่เคยรู้มาก่อน สถาบันกุนเดชาปู โรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยที่โลกลืม ในขณะที่ยุโรปตะวันตกกำลังเข้าสู่ยุคที่หลายคนเรียกว่ายุคมืด หลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน ที่เปอร์เซียกลับกำลังมียุคฟื้นฟูศิลปวิทยาของตัวเอง และหัวใจของความรุ่งเรืองทางปัญญานี้ก็คือ สถาบันแห่งกุนเดชาปู หรือ Academy of Gondishapur กุนเดชาปูไม่ใช่แค่โรงเรียนธรรมดาครับ แต่มันคือศูนย์กลางทางการแพทย์ที่สำคัญที่สุด ในโลกยุคโบราณช่วงศตวรรษที่ 6 และ 7 ที่นี่มีทั้งมหาวิทยาลัย ห้องสมุดขนาดใหญ่ และที่สำคัญคือ โรงพยาบาลเพื่อการสอนหรือว่า Teaching Hospital ซึ่งเป็นต้นแบบของสถาบันการแพทย์สมัยใหม่ ความพิเศษสุดของกุนเดชาปูคือความเป็นนานาชาติครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของนักปราชญ์จากทั่วทุกมุมโลก เมื่อจักรพรรดิจัสติเนียนแห่งไบเซนไทน์สั่งปิดสถาบันแห่งเอเธนในปีคริสต์ศักราช 529 นักปรัชญาชาวกรีกจำนวนมาก ก็ได้ลี้ภัยมาที่นี่ กุนเดชาปูจึงกลายเป็นหม้อหลอมรวมองค์ความรู้ทางการแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีการสังเคราะห์องค์ความรู้การแพทย์กรีกของฮิปโปเครติสและกาเลน เข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิมของเปอร์เซีย และที่น่าทึ่งก็คือ ยังมีการศึกษาตำราการแพทย์จากอินเดียด้วยครับ และนี่คือมรดกที่สำคัญที่สุดที่โลกลืมไปครับ หลังจากที่อาณาจักรอิสลามรุ่งเรืองขึ้น บรรดานักปราชญ์และแพทย์จากกุนเดชาปูนี่เอง ที่ถูกเชิญตัวไปยังกรุงแบกแดด พวกเขามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในยุคทองของอิสลาม โดยการแปลตำราภาษากรีก ซีริแอก และพาลาวี คือภาษาเปอร์เซียกลาง เป็นภาษาอาหรับ เป็นการอนุรักษ์องค์ความรู้โบราณไม่ให้สูญหาย และองค์ความรู้นี้เองที่ถูกส่งต่อไปยังยุโรปอีกทอดหนึ่ง และกลายเป็นเชื้อไฟสำคัญของยุคเรเนซองส์ในเวลาต่อมา ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ คณบดีของสถาบันแห่งนี้เป็นชาวคริสต์นิกายเนสตอเรียน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใจกว้างทางปัญญาที่น่าทึ่งในยุคนั้น กุนเดชาปูจึงไม่ใช่แค่โรงพยาบาล แต่เป็นสะพานเชื่อมองค์ความรู้ของโลกอย่างแท้จริง เรื่องที่น่าเอาไปเล่าต่อคือ วันที่จักรพรรดิโรมันต้องคุกเข่าชะตากรรมของวาเลเรียน ถ้าการพ่ายแพ้ของคราซุสเป็นเรื่องน่าอัปยศสำหรับโรมแล้ว เหตุการณ์นี้ยิ่งกว่าฝันร้ายครับ กษัตริย์ซัสซาเนียนผู้ยิ่งใหญ่พระนามว่าชาปูที่ 1 หรือชาปู the First ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ในปีคริสต์ศักราช 260 ณ ยุทธการที่เอเดสซาหรือว่า Battle of Edessa พระองค์ไม่เพียงแต่เอาชนะกองทัพโรมัน แต่ยังสามารถจับเป็นจักรพรรดิวาเลเรียนได้ทั้งเป็น นี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ ที่จักรพรรดิโรมันถูกจับเป็นเชลยศึก เรื่องราวชะตากรรมของวาเลเรียนหลังจากนั้น กลายเป็นสมรภูมิโฆษณาชวนเชื่อระหว่างสองจักรวรรดิครับ ฝั่งโรมันและนักเถียงคริสเตียนอย่างแลคเทนเตียสเล่าเรื่องราวที่น่าอัปยศและโหดร้าย พวกเขาอ้างว่าวาเลเรียนถูกหยามเกียรติยศอย่างที่สุด ชาปูใช้จักรพรรดิเป็นบันไดมนุษย์ บังคับให้คุกเข่าลงเพื่อให้พระองค์ใช้เหยียบหลังขึ้นม้าทุกวัน หลังจากทนทุกข์ทรมานอยู่นานหลายปี ก็ถูกถลกสิงทั้งเป็น แล้วนำหนังไปย้อมสีแดง ยัดฟางแขวนประจานไว้ในวิหารของเปอร์เซีย แต่หลักฐานจากฝั่งเปอร์เซียกลับเล่าเรื่องราวที่ต่างกันออกไป โดยสิ้นเชิงครับ ภาพสลักหนังขนาดมหามาที่ชาปูสั่งให้สร้างขึ้นที่นัคช์เอรอสแทมนั้น แสดงให้เห็นภาพวาเลเรียนยืนหรือคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าชาปู แต่พระองค์ยังคงอยู่ในชุดฉลองพระองค์ของจักรพรรดิอย่างเต็มยศ นี่คือภาพของกษัตริย์เชลย ไม่ใช่ทาสที่ถูกย่ำยีศักดิ์ศรี บางแหล่งข้อมูลถึงกับบอกว่าวาเลเรียนและทหารของพวกเขา ซึ่งเป็นวิศวกรชั้นยอด ถูกนำไปตั้งถิ่นฐานในเมือง และให้ช่วยสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ เช่นเขื่อนที่ชื่อว่าบันเด ไกซา หรือว่าเขื่อนของซีซ่า เรื่องที่น่าเอาไปเล่าต่อจึงอยู่ที่การปะทะกันของสองเรื่องราวนี้ครับ วาเลเรียนเป็นมรณะสักขี ผู้ทุกข์ทรมานอย่างที่ชาวโรมันต้องการจะเชื่อ เพื่อกลบเกลื่อนความอัปยศ หรือพระองค์เป็นถ้วยรางวัลแห่งความชัยชนะ อันมีเกียรติอย่างที่ชาวเปอร์เซียต้องการจะประกาศให้โลกรู้สองเรื่องราวที่ขัดแย้งกันนี้ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดว่า ประวัติศาสตร์ถูกสร้างขึ้นจากมุมมองและการเมืองได้อย่างไร เรื่องที่น่าตกใจ หอคอยแห่งความเงียบ พิธีศพสุดสยองเพื่อรักโลก และเราก็มาถึงเรื่องที่น่าตกใจที่สุดของจักรวรรดิซัสซาเนียน ซึ่งหยั่งรากลึกอยู่ในศาสนาประจำชาติของพวกเขา นั่นคือศาสนา Zoroastrianism หัวใจของศาสนานี้คือความเชื่อในทวิภาวะ คือการต่อสู้กันระหว่างเทพเจ้าสูงสุดฝ่ายดีอาฮูรามัสดา และจิตวิญญาณชั่วร้าย อันกราไมนู ความเชื่อสำคัญประการหนึ่งก็คือธาตุทั้งสี่โดยเฉพาะดินน้ำและไฟ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาฮูรามัสดาทรงสร้างขึ้น และจะต้องรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เสมอ ในทางตรงกันข้าม ร่างกายของคนที่ตายไปแล้ว จะถูกมองเป็นสิ่งไม่บริสุทธิ์ เป็นชัยชนะชั่วคราวของความชั่วร้ายและการเสื่อมสลาย และนี่คือบทสรุปที่ฟังดูน่าสยดสยอง แต่มีเหตุผลในตัวเองอย่างน่าทึ่ง เมื่อไม่สามารถฝังศพได้ เพราะจะทำให้ดินสกปรก และไม่สามารถเผาศพได้ เพราะจะทำให้ไฟศักดิ์สิทธิ์แปรเปื้อน ชาวโซโรแอสเตเรียนจึงใช้วิธีการที่เรียกว่าการทิ้งศพให้สัตว์กินหรือว่า externation พวกเขาสร้างหอคอยทรงกลมยอดตัดที่เรียกว่า Dakhma หรือที่ชาวตะวันตกเรียกว่าหอคอยแห่งความเงียบหรือว่า Towers of Silence ไว้บนยอดเขา ร่างของผู้เสียชีวิตจะถูกนำไปวางไว้บนยอดหอคอยนั้น เพื่อให้ฝูงแร้งและนกกินซากอื่นๆ มาจิกกินเนื้อหนังจนหมดสิ้น เมื่อเวลาผ่านไปจนเหลือแต่กระดูกที่ถูกแดดเผาจนขาวแล้ว กระดูกเหล่านั้นก็จะไม่ถือว่าเป็นสิ่งไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป และจะถูกรวบรวมไปเก็บไว้ในบ่อกลางหอคอย พิธีกรรมนี้แม้จะฟังดูน่ากลัวสำหรับเรา แต่มันคือการแสดงความเคารพสูงสุดต่อศาสนา และต่อธรรมชาติในมุมมองของพวกเขา เป็นวิธีรักษาระบบนิเวศ และความศักดิ์สิทธิ์ของโลกตามความเชื่ออย่างถึงที่สุดครับ และนั่นคือเรื่องราวของจักรวรรดิซัสซาเนียน เปลวไฟดวงสุดท้ายแห่งเปอร์เซียโบราณ ผู้สร้างศูนย์กลางแห่งปัญญา ผู้ทำให้โรมต้องอัปยศ และผู้มีวิธีอำลาโลกที่ผูกพันกับความเชื่อ และธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ซีรีส์เปอร์เซียโบราณของเราจบลงตรงนี้ครับ แต่ความลับในประวัติศาสตร์ยังคงมีอีกมากมายไม่สิ้นสุด ถ้าคุณชื่นชอบการเดินทางของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่องห้องลับประวัติศาสตร์ เพื่อไม่พลาดการเปิดประตูสู่ความลับบานต่อไป ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ